Gssspotted
ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณโฟกสวัสดีคุณณัฐพลด้วย สวัสดีคุณกระป๋อมด้วย ดูฟาคายแล้ว ขอบคุณมากครับผม <laughs> มาบอกทำไมครับเนี่ย <laughs> แต่ขอบคุณครับ <laughs> ใช่ โฆษณาลงแล้ว โฆษณาลงแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะฮะ 14 ชั่วโมง เหลืออยู่ 6 นาที <laughs> จริงๆ ถ้านับ airtime ของผมนะฮะ ประมาณ 3 นาที 14 ชั่วโมงออกมา 3 นาที เย็ดแม่ สวัสดีครับผม ลุงครับผมเห็นโฆษณาฟาคายลุงอะนะ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมากๆเลยที่เห็นนะ <laughs> มันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่า
อ้าวไม่แจ้งเตือนปลเห็นที่ผมแท็กยังคุณต้องไปช่วยเขานะ
พวกคุณ ยังมีลูกตาอยู่สองข้างขอบคุณครับ อะไรครับเนี่ย อะไรวะ <laughs> ไอ้ดีใจเนี่ยมันก็ดีใจหรอกนะ แต่มัน <laughs> ไอ้เชี่ยผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจฟีลของคนที่แม่งแบบ เป็นเจ้าบ่าวงานแต่งแล้วโดนตบไหล่แล้วพูดนะแบบคำเดิมซ้ำๆแล้ว ตอนแรกผมไม่ค่อยเข้าใจแล้วเท่าไหร่หรอก เพราะว่า แบบมันเหมือนกับ <tsk> บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าไอ้เชี่ยนี่แบบว่าคือแบบเดินไปตบไหล่แล้วบอกเอ้ยยินดีด้วยนะ ครับขอบคุณขอบคุณด้วยครับขอบคุณพี่ด้วยฮะ เฮ้ยยินดีนะหนุ่ม ครับขอบคุณเฮียด้วยขอบคุณเฮียมากเลยครับโอ้ยยินดีด้วยนะ ขอบคุณน้าด้วยครับเอาน้าสวัสดีครับนะเอ้ย ขอบคุณดีใจดีใจด้วยนะอยู่กันไม้เท้ายอดทองกระบองยอดหนามยอดเพชรครับลุง <laughs> เยอะนั่นแหละวันนี้มีอะไรกินล่ะกูเข้าใจฟีลลิ่งแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะ
หวัดดีโอนี่จังหวัดดีช่องแชททุกคนโน
พี่ผมดูโฆษณานะเฮ้ยขอบคุณมาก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 เฮ้ยพี่ผมดูโฆษณานะโอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เจริญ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 เฮ้ยพี่ผม ดูโฆษณานะพี่ ดีมากเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน <laughs> โอ้ยเป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน ที่ <laughs> เชี่ยคำใหม่แม่งมาทุกสัปดาห์เลยเหรอวะก่อนอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ล่าสุดเป็น ลุงไม่เปิดรถแห่เลยครับขอรถแห่หน่อยครับปัจจุบันสัปดาห์นี้เป็นพี่ผมดูนะ
สวัสดีครับลุงไนท์และช่องแชททุกคนลุงลงโฆษณาฟาคราย
<laughs> ผมดูแล้วนะพี่เอ๊ะผมมอบคำศัพท์ใหม่ฮะผมชอบมอบคำศัพท์ใหม่ให้ฮะหลังจากที่ผมดูปาวุ้นจิ้นมาติดกัน3วันเนี่ยผมมีคำศัพท์ให้เยอะแยะเลยฮะเอาวันละคำแล้วกันนะวันนี้เอาคำนี้ไปก่อนนะศัพท์ปาวุ้นจิ้นประจำสัปดาห์แว วูต้องเปิดเพลงด้วย จางหลงเจ้าหู ครับใต้เท้า ไปนำตัวไอ้คนที่พูดคำว่าผมดูแล้วครับมา ครับใต้เท้ามานี่ มานี่มานี่เสียงทับกันสองคนแต่เป็นคนเดียวกันนะมานี่มานี่ ใต้เท้าเปา ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยแค่ไปดูโฆษณาที่ท่านแสดงมา แล้วก็บอกว่า ข้าดูแล้วเท่านั้นเองข้าผิดอะไรในกฎหมายของไข่ฟงหรือ ยังกล้าปากแข็งอีกอย่างนั้นเหรอ
หมวกนั่นมันอะไรกัน
ข้าบอกไปแล้วใช่ไหม ว่าหากมีอะไรซ้ำซากจำเจข้า จะไม่ทนและประชาชนที่ไข่ฟงก็จะไม่ทนเช่นเดียวกันเจ้าที่โดนสาปส่งกรนดา ยังมิเพียงพอสนองแก่ใจอย่างนั้นหรือ ใต้เท้าข้าแค่ดูโฆษณา
ช่วยค่ารถไปยะลาค่า
แล้วบอกว่าข้าดูมาแล้ว ก็ข้าดูมาจริงๆ หุบปาก เลวมาก วันนี้นะเสนอคำนี้เลยคำว่าเลวมากนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกงี้ก่อนสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเกี่ยวกับเปาบุ้นจิ้นอย่างหนึ่งเลยคือ เขามีคำด่าที่มันไม่ใช่คำด่าครับ นึกออกปะ
เตือนฉันมาไม่ทันฉันโกรธ
เฮ้ยผมชอบนะเว้ยการที่เราด่าคนโดยที่ไม่ใช้เป็นคำด่าหรือการพูดอะไรที่มันไม่ใช่คำด่าจริงๆคำด่ามันเป็นเหมือนกับมันเหมือนเป็นคำพร่ำเพรื่อนะฮะเราไม่จำเป็นต้องพูดมันแต่เราต้องพูดมันเพื่อสนองอารมณ์โกรธของเราใช่ไหมครับเวลาเราโกรธมากๆโกรธอย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันต้องพูดคำว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่งั้นมันไม่ได้นึกออกปะมึงจะบอกว่าไอ้ชั่วอย่างนั้นมันก็ดูไม่นั่นใช่ไหม แต่นี่แหละฮะ คำว่าเลวมากของท่านเปาเนี่ย มันถึงแก่ใจผมมากๆเลย ผมว่าคนพากย์เสียงท่านเปาเนี่ยผมน่าจะเป็นทีมงานพันธมิตรนั่นแหละเพราะว่าไอ้เปาบุ้นจิ้นเนี่ยมันพากย์โดยทีมงานพันธมิตรสมัยแบบรุ่นเก่าใช่ไหมฮะรุ่นแบบ เร็วมากเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมเปิดให้ดู น่า มันนี่มันตอนมาหาแล้วชิมันอยู่ตอนไหนวะเชี่ยเอ้ยผมยังไม่ได้อยู่ตรงไหนอะ มันอยู่ตอน5แน่เลย
เจ้าไว้ทำเกลือ
<laughs> นี่ประโยคนึงนี่ประโยคนึง
เจ้าหมายความว่ายังไง เจ้าไม่เข้าใจหรอก และไม่จำเป็นต้องเข้าใจด้วย มันไส้มานานแล้ว ข้าน่ะอยากฆ่าเจ้ามานานแล้วตอนนี้เจ้าไม่มีประโยชน์ จะเก็บเจ้าไว้ทำเกลืออะไรเหรอ
นี่เลยฮะเสนอคำนี้เลยฮะ นายกอย่างเจ้าข้าเหม็นหน้ามาพอตัวแล้ว วันนี้จะไม่มีค่าต่อไปจะเก็บเจ้าไว้ทำเกลืออะไร ไต่เท้า ข้าไม่มีเงินซับอีกต่อไปแล้วซับมาทั้งหมด20 ปีแต่วันนี้ไม่เหลือเงินซับแล้วหวังว่าไต่เท้าคง
ใช้ปืนสิ
ข้าเหม็นหน้าเจ้ามานานแล้ว มันไส้มานานเหลือเกิน วันนี้จะไม่ได้ต่อซับที่ช่องข้าอีกต่อไปก็หมดประโยชน์จะเก็บไว้ทำเกลืออะไร ต่อจากนี้เราจะไม่พูดคำว่า เก็บไปทำเหี้ยอะไรมึงทำแบบเฮ้ย ไอ้เชี่ยกู เชี่ยลืมว่ะดันเก็บแบบ กล่องไอ้เชี่ยดัชมิลดีไลท์มาด้วยเหี้ยกูลืมทิ้งว่ะไอ้สัตว์ทำไงดีวะ มึงเก็บมาทำเหี้ยอะไรวะ ไม่ที่จะทำแบบนั้นเราจะแยกออกมาจากมือเพื่อนสมมติว่านี่คือเพื่อนนะเฮ้ยกูถือมาจากร้านด้วยวะ นมเปรี้ยวก็กินหมดไปตั้งนานแล้วสารอาหารที่มีก็อยู่ในท้องหมด หมดประโยชน์แล้วจะเก็บไว้ทำเกลืออะไร
เอ้าแล้วใครเก็บอะทีเนี้ย
ที่รักเก็บให้หน่อย <laughs> ต่อไปนี้ผมจะไม่พูดเขาว่าเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรเก็บไว้ทำสัตว์อะไรอีกต่อไปแล้วเก็บไว้ทำส้นตีนอะไรเนี่ยไม่มีต่อไปแล้ว เพลงรถแห่ เปิดไปจนบั้นเด้าจนหมดปวดเอวไปหมดแล้ว ลำโพงมีก็โยนทิ้งไปซะ
เป็นยาราทางไหนครับ
เก็บไว้ทำเกลืออะไร <laughs> หาเร็วมากก่อนเร็วมากมันอยู่หลังนี้
ทั้งหมด 47 ศพ เลวมาก ท่านกงซุน
จำไว้นะฮะต่อจากนี้เวลาโกรธใครก็แล้วแต่นะไม่ชอบใครก็แล้วแต่รู้สึกไม่พอใจอะไรก็แล้วแต่นะให้ตบโต๊ะแล้วพูดคำว่าเลวมากอย่าไปด่าคำว่าเหี้ยสัตว์มันหยาบนะครับมันไม่เหมาะสมใช้คำว่าเลวมากเนี่ยพอแล้ว นะเวลาต่อจากนี้แบบ
อาหารหัวสุนัข
ขอโทษนะครับพี่คือตะกี้แบบที่ทอนมา เงินทอนแบบเงินทอนขาดค่ะตะกี้ขาดไป20 บาทค่ะ เร็วมาก ข้าซื้ออเมซอนที่นี่มาเป็นเวลา20 ปี ยังไม่เคยมีพนักงานคนไหนทอนเงินให้ผิดมาก่อนท่านกงซุน ย้ายไปอเมซอนสาขาอื่น กินข้าวอยู่เฮ้ยไอ้เชี่ยมันมีแมลงอยู่ข้างในวะไม่ต้องเดี๋ยวกูเอง เร็วมาก <laughs> ลูกค้าเกิ
สั่งช้าเลวมาก
ดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับลูกค้า35 ปีที่กินกับข้าวร้านนี้มา ผัดผักน้ำมันหอย ข้าวหมูกระเทียม คอหมูย่าง ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่ข้าเคยเจอแมลงวันอยู่ในนี้แบบนี้ท่านกงซุน ไม่จ่ายเงินชักดาบกันเถอะ โอเคทำอย่างนั้นนะฮะ <laughs> เชี่ยแม่งอย่างชอบเลยวะ แล้วผมชอบความใจเย็นของการคุยกันในหนังอะไรแบบนี้มากซึ่งในชีวิตจริงมันไม่น่าจะใจเย็นกันได้แบบนี้เลยนี่แบบว่ามันเป็นการแสดงที่อยู่ในการแสดงอีกทีนึงอะเดี๋ยวไว้สักวันหนึ่งจะมาเล่าเรื่องแบบ มาเล่าเรื่องของแบบทีวีละครที่เคยดูมาทั้งหมดแล้วกันละครไทยละครซีรีส์เกาหลีผมจำเอกลักษณ์ของละครได้ซะส่วนใหญ่อยู่แล้วแหละฮะแต่ว่าช่วงนี้มันติดเปาบุ้นจิ้นไม่มีเวลามานั่งคิดเนี่ยนั่งดูแต่เปาบุ้นจิ้นเมื่อวานพอ มาร์คแม่งระเบิด Facebook ผมยังเซ็งเลยแต่พอดูเปาบุ้นจิ้นแล้วใจยังเย็นเลยจริงๆใจมันเย็นจริงๆเว้ยคุณลองไปโกรธแบบคุณลองโกรธโมโหอะไรสักอย่างแล้วเปิดเปาบุ้นจิ้นดูคุณจะใจเย็นขึ้นมาเลยเพราะว่าตัวละครในเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วโทษต้องประหารแทบทุกคนเลยนะฮะแต่ทุกคนแม่งใจเย็นชิบหายเลยแม้กระทั่งว่าเป็นคนที่กำลังจะโดนประหารนะแม่งก็ใจเย็นสัสๆเลยเนี่ยว่าแบบคือมันไม่พูดเลยว่า เฮ้ย ทำยังไงดีอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันมีน้อยมากเลยครับไม่ใช่แบบ เฮ้ย ข้าจะต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ย <laughs> คนนี้ สมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะผมโดนโทษอะไรสักอย่างหนักๆเลยนะรัฐบาลแม่งหาว่าผมเนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงแล้วแม่งจับผมไปจริงๆอ่ะแล้วลองคิดว่าผมอยู่ในคุกแล้วผมทำอย่างนั้นดิคนคุมคุกแม่งก็ต้องมีความสงสัยอ่ะผมอาจจะได้รอดออกมาเพราะว่าแม่งส่งกูไปจิตเวชแทนนึกออกปะแบบ จับมา <laughs> เป็นไปได้อย่างไง รัฐบาลไม่น่าจะรู้นี่นะว่าเรากำลังซ่องสุมกองกำลังราษฎรอยู่ใน stream เกม เหลือเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อจริงๆ <laughs> แล้วโดนขังคุกก็อยู่ท่าแบบเนี้ย นี่ผู้คุม เป็นแบบตะลุงอ้วนๆที่แบบใส่ชุดแต่จ่าสิบโทจ่ามะนาว ว่าไง <laughs> เมื่อไรจะได้ออกไป ข้าจ่ายเงินประกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ 200,000 น่ะก็น่าจะพอที่ให้ข้าออกไปแล้วเนี่ย ทำไมต้องพูดแบบนั้นน่ะฮะหนุ่ม ทำไมต้องพูดแบบนั้นน่ะ พูดแบบไหน ไม่เห็นจะเข้าใจไม่รู้ความเลย บ้านเมืองกำลังถูกโกงกินและไฉนท่านจึงได้มานั่งอยู่แบบนี้อีก ผิดหวังผิดหวัง <laughs> สุดยอดเลยไม่หรอปะ แต่ไม่ดีนะ นี่คือการเอาปะวุ้นจิ้นมาเบียวในชีวิตจริงแล้วจริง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 แต่เกี้ย แฟนผมเขาวาดรูปใช่ไหม แล้วสีมันหายไปเขาก็บ่นทั้งวันเลยว่าสีมันหายไปหายไปไหนก็ไม่รู้อาจจะเผลอทิ้งไปใช่ไหม แล้วเราก็เลยพูดว่า ใจเย็นๆก่อนของเฮา <laughs> ของเฮาต้องใจเย็นๆก่อนสีน่ะซื้อมาไหร่ก็ได้แต่ท่านน่ะไม่สามารถซื้อใหม่ได้
อะไร
ฉะนั้นแล้ว วาดรูปต่อไปเถิดของเฮา ข้า ขอตัวไป stream ก่อน
พักบ้างแล้ว
<laughs> สีน่ะก็ระบายจนเสร็จไปแล้ว
เสร็จอะไร
หมดประโยชน์จนสิ้นจะเก็บไว้ทำเกลืออะไรล่ะ <laughs> แม่งอย่างสนุกเลยวะปาวุ้นจินอ่ะแม่งโคตรสนุกเลยไอ้เหี้ยผมอยากจะปิด stream เป็นปาวุ้นจินตอนนี้นะ <laughs> แม่งโคตรสนุกอ่ะยิ่งพอตอนโตมามันดูรู้เรื่องมันฟังเข้าใจว่าเขาพูดถึงอะไรเพราะว่าเนื้อเรื่องมันซับซ้อนสัสๆแล้วนะเว้ยจริงๆตอนเด็กดูไม่เคยรู้เรื่องเลยเพราะว่ามันชื่อมันจำยาก แบบเฟยฮองเฮาเจิ้งฮองเฮา เอ้ยเจิ้งไทเจิ้งอะไรนะที่รัก
เจิ้งไทเฟย
ไทเฟย เจิ้งไทเฟยหวังไทเฟยแม่งแบบมีหลายชื่อแล้วผมก็งงว่าทำไมคนมันถึงได้มีนามสกุลเหมือนกันแต่จริงไม่ใช่นามสกุลไงมันคือยศไทเฟยคือสนมใช่ไหมฮะฮองเฮาก็คือแบบว่าสนมหลวงเป็นแบบเมียหลวงอะไรอย่างนั้นนะคือผมไม่รู้ผมก็ว่าเฮ้ยแล้วทำไมแบบเขาพูดเฉพาะชื่อนี้แล้วตอนแนะนำตัวกับอีกคนหนึ่งจะได้เป็นอีกชื่อหนึ่งอย่างนั้นนะมึงมี2ชื่อเหรอซึ่งจริงๆก็คือชื่อยศใช่ไหมฮะกับถ้าสมมติว่าพูดกับคนไม่สนิทก็ใช้ชื่อยศถ้าสมมติว่ากับคนสนิทแล้วเนี่ยก็จะใช้ชื่อตัวเอง แม่งแบบโอ้โหไอ้เชี่ย แม่งดีมากตอนโตมารู้เรื่องแล้วแบบโคตรอินเลยแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่มันน่าตลกมากเกี่ยวกับเปาบุ้นจิ้นอะ <laughs> คือตอนเด็กๆอะผมไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นการ์ตูนที่มีวรยุทธ์อยู่ด้วยเนอะปะ <laughs> ผมไม่เคยรู้เลยว่าคือผมนึกมาตลอดแล้วเปาบุ้นจิ้นอ่ะมันคือเหมือนกับโคนันอ่ะเวอร์ชันจีนอ่ะผมไม่เคยรู้เลยว่ามันมีแบบ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย จันเจ้าแมวหลวงแผ่นดินอ่ะกูก็ตอนแรกก็นึกว่าแมวหลวงแผ่นดินทำไมถึงต้องเรียกว่าแมวหลวงแผ่นดินพอมาดูอีกทีผมรู้แล้วแผ่นดินเรียกแมวหลวงแผ่นดินไอ้เหี้ยแม่งปีนขึ้นเพดานได้สัตว์แม่งมันสไปเดอร์แมนเลยเหี้ย What the fuck มึงมีวรยุทธ์เหินขึ้นฟ้าขนาดนั้นแล้วเนี่ยมึงจะมาไล่จับคนร้ายทำเหี้ยอะไรวะ เหี้ยแม่ มึงจะไปไล่ถีบประตูเข้าบ้านเขาทำไมมึงบินเข้าไปดีกว่าบ้างกำแพงไม่ต้องมีเลยซ้ำไอ้เหี้ยแม่งบินได้จันเจ้าแม่งบินได้ไอ้พวกตัวเก่งๆในเรื่องอ่ะที่มันเป็นแบบจอมยุทธอ่ะมันบินได้หมดเลยไอ้เหี้ย ผมตอนเด็กผมไม่เคยรู้เลยเว้ยผม ตอนนั้นเลย โคตรปั่นไอ้สัตว์ บทพูดกับเนื้อเรื่องมันไม่เข้ากันเลยเหี้ยบทพูด ในละครมันคือเฮ้ย ใต้เท้า ให้ข้าได้เข้าไปที่ศาลไคฟงเถอะข้าจะไปชิงตัวมันออกมาและข้าปิดปากมันซะจะได้สาวมันไม่ถึงตัวนายท่าน เจ้ายังโง่ไปหน่อยเลย หากเข้าไปในศาลไคฟงได้ป่านนี้ทุกคนก็เข้าไปได้กันหมดแล้ว ศาลไคฟงน่ะเปรียบเสมือนปราการเหล็กแห่งเมืองไคฟง และต่อให้เจ้าเข้าไปได้จริงสุดท้ายถ้าเจ้าโดนจับได้ขึ้นมาก็สาวมาถึงตัวข้าอยู่ดี
ไอ้เหี้ยบทโคตรแม่นอะ
เรื่องนี้เนี่ยปล่อยให้ข้าจัดการเองดีกว่า แต่ว่าใต้เท้านี่ ให้ข้าจัดการเองเข้าใจไหม ครับใต้เท้า ปลดมาอีกตอนหนึ่งไอ้สัตว์แม่งบินขึ้นเข้าไปในศาลไคฟง ไหนปราการเหล็กของเมืองไคฟงวะไอ้เหี้ยแม่งบินเข้ามาแบบบินเข้ามาดื้อๆเลยแม่ง ตกลงมาข้างในไอ้เหี้ยแล้วมาเสร็จปุ๊บสู้กันชงเชงแม่งบินออก เหยียบดินขึ้นไปเหยียบดินเหินอากาศออกไปจากศาลไคฟงกู ยามมีไว้ทำเหี้ยอะไรวะยามแม่งยืน ยามบินไม่ได้แม่งกระจอกไม่ใช่ตัวเอกเลย ไม่ทันไอ้เหี้ยแม่งบินไปมีใครบินตามได้จันเจ้าเหี้ยบินตามไม่ได้ เย็ดแม่แมวหลวงแผ่นดิน <laughs> ต่อชิด ตอนเด็กไม่เคยเข้าใจนะว่าทำไมพี่ชายถึงได้แบบชอบจีนมาก
หวัดดีขอรับพี่ชาย
ที่บ้านมีนิยายจีนโคตรเยอะนะครับพี่ชายเป็นคนอ่านนิยายจีนชอบแบบวรยุทธ์จีนวัฒนธรรมจีนอะไรอย่างเงี้ยเบียวจีนนะพี่ชายผมอะตั้งแต่เด็กเลยแต่ผมไม่อินไงผมก็เหี้ยอะไรวะไอสัตว์ยัง พอตอนโตมา นับถือพี่ใหญ่ ฉะไหนจึงไม่บอกกันก่อนว่าวรยุทธ์จีนวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ขนาดนี้ น้องเล็กเพิ่งรู้เหรอ ว่าเรื่องราวของแผ่นดินใหญ่นั้นมีให้ศึกษามากกว่าที่คิด นับถือพี่ใหญ่นับถือพี่รอง ตัวพี่ตัวน้องนั้นไม่ได้รู้ทราบมาก่อนจึงเพิ่งได้เรียนรู้ ไปหยิบนิยายจากบ้านเก่ามาอ่านหรืออย่างไร น้องเล็ก หาไม่พี่ใหญ่ ดูเปาบุ้นจิ้นต่างหากล่ะ อะไรนะไอสัตว์ ดูเปาบุ้นจิ้นนะ <laughs>